กัปตันทีมวอลเลย์บอลเบลเยียม ฝากข้อความถึงแฟนชาวไทยแม้ทีมตกรอบ ควันหลงการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2025 ที่ประเทศไทย รับหน้าที่เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันระหว่างวันที่ 22 สิงหาคม ถึง 7 กันยายน ปี 2568 โดยเบลเยียมหนึ่งทีมที่ต้องอกหักด้วยการแพ้ให้กับโปแลนด์ไปแบบสุดดราม่า 2-3 เซต 27-25 20-25 17-25 25-22 และ 10-15 ยุติเส้นทางในรอบ 16 ทีมสุดท้าย ซึ่งหลังจบเกม บริต เฮอร์บอร์ต กัปตันทีมเบลเยียมที่ต้องอกหักหลังทีมบ้านเกิดตกรอบ ได้ออกมาเปิดใจพูดถึงประเทศไทยเจ้าภาพจัดการแข่งขันในครั้งนี้ พร้อมทั้งยกให้เป็นประเทศที่สุดยอด และจะอยู่ในความทรงจำของเธอตลอดไป ประเทศไทยและแฟนลูกยางชาวไทยคือที่สุดในโลกสำหรับฉัน พวกเราได้รับพลังอย่างมากตั้งแต่สนามที่ภูเก็ตจนถึงกรุงเทพ เราเป็นทีมที่ไม่ยอมแพ้ง่ายๆเหมือนกับทีมไทย พวกเธอเป็นทีมนักสู้ และคงไม่ง่ายหากต้องเจอกับพวกเขา เราไม่เสียใจถึงแม้จะแพ้เกมนี้ เพราะพวกเราได้รับความรักจากผู้คน รอยยิ้มเสียงเชียร์จากแฟนๆและมาสคอต พวกเขาคอยโอบกอดให้กำลังใจเราเสมอ ฉันรักประเทศนี้มันน่าทึ่งมาก แต่น่าเสียดายที่เราต้องกลับเบลเยียมแล้ว ขอบคุณของขวัญของฝาก ขอบคุณทุกอย่าง ทีมเบลเยียมจะจดจำ ขอบคุณของขวัญของฝาก ขอบคุณทุกอย่าง ทีมเบลเยียมจะจดความ ขอบคุณของขวัญของฝาก ขอบคุณทุกอย่าง ทีมเบลเยียมจะจดจำความรักครั้งนี้แบบไม่มีวันลืมแน่นอน คนไทยสุดยอดมาก นักตบลูกยางสาววัย 25 ปีเปิดใจ สำหรับทีมวอลเลย์บอลหญิงเบลเยียมสร้างประวัติศาสตร์ทะลุเข้ารอบถึง 16 ทีมได้เป็นครั้งแรก ก่อนจบอันดับที่ 11 ในรายการชิงแชมป์โลก 2025 ขอบคุณค่ะ